กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับช่อง Game Bloom ครับ วันนี้ผมมีอะไรจะมาบอกสำหรับสายไฮไลท์นะครับสำหรับคนที่รู้แล้วก็ ไม่เป็นไรครับสำหรับคนที่ไม่รู้ก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ คือว่าเราสามารถบันทึกคลิปวิดีโอได้ภายในเกมนะครับ คือไม่ต้องใช้ตัวโปรแกรมอะไรบันทึกเพิ่มเลยนะครับ จะใช้ได้เฉพาะโหมด 4v4 นะครับ จะธรรมดาก็ได้หรือจะอันดับก็ได้ครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนมาที่หน้าล็อบบี้ครับ แล้วก็กดไปที่หน้าโปรไฟล์ของตัวเอง แล้วทุกคนก็จะเห็น การบันทึกวิดีโออยู่มุมซ้ายล่างนะครับ ให้ทุกคนกดคลิกเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้ามาแล้วทุกคนจะเห็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ แต่อันนี้ผมได้ บันทึกไว้บ้างแล้วมันก็เลยจะมีวิดีโอแต่ของคนอื่นที่ยังไม่ได้บันทึกมันจะว่างเปล่านะครับ เรามาดูที่แถบขวาล่างนะครับ จะมีตัวปิดเปิดอยู่ให้เรากดเปิดนะครับ สำหรับของผมก็จะเปิดไว้แล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะบอกนะครับ ก็คือว่า เวลาเราบันทึกไปแล้วเนี่ยฮะ ถ้าความจำมันเต็มเนี่ยมันจะไปทับกับอันเก่านะครับ แล้วก็จะเอาอันใหม่มาแทน แต่ส่วนความจำนี้ก็ขึ้นอยู่ กับความจำโทรศัพท์ของแต่ละคนนะครับ เดี๋ยวผมจะกดเข้าให้ดูนะครับ ว่าเวลาเราบันทึกแล้ว ตัววิดีโอมันจะมีลักษณะแบบไหนบ้างนะครับ นี่นะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วหน้าตา ภายในวิดีโอก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะเห็นว่ามันจะมีช็อตเหตุการณ์ ข้างล่างนะครับ จะเป็นแถบๆบอกนะครับ ส่วนในซ้ายฝั่งซ้ายจะมีตัวกด stop แล้วกด time skip ก็คือว่า เราสามารถกดไปเลือกที่ช็อต แต่ละช็อตได้เลย ส่วน เครื่องหมายลบ เครื่องหมายบวกก็คือการเร่งความเร็ววิดีโอนะครับ ได้สูงสุด คูณ 4 นะครับ
Double kill. Double kill. First blood.
เดี๋ยวผมจะเร่งเวลาให้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นแบบไหน อันนี้คือคูณ2อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นคูณ4ครับ เวลาก็จะเร็ววิ่งเหมือน The Flash เลยครับ ผมจะบอกข้อดีข้อเสียของการบันทึกไฮไลท์นะครับ ข้อดีก็คือว่าเวลาเรากดบันทึกอย่างเงี้ย มันจะไม่มีพวกเมนูการวิ่งการเดินไอ้ปุ่มยิงอะไรพวกนี้ขึ้นตรงหน้าจอเลยนะครับ มันจะไม่มีอะไรแสดงเลย ส่วนข้อเสียนะครับ มันจะเป็นแบบว่าเวลาเรากดกอวิดีโอไปอย่างเงี้ย เราไม่สามารถกดย้อนกลับได้ นอกจาก เราจะกดเริ่มใหม่อย่างเดียวนะฮะ แล้วคนก็จะสงสัยนะครับว่าเราจะเอาคลิปวิดีโอยังไง ก็คือว่าให้เรากดไอตัว Play เลยวิดีโอนะครับ แล้วก็ใช้โปรแกรมบันทึกวิดีโออีกทีหนึ่ง บันทึกไอตัวที่เราเล่นนะครับ แล้วเราก็เลือกช็อตที่ว่าเราจะบันทึก เราก็เก็บไว้แล้วก็เราก็เอาไปตัดต่ออีกทีหนึ่งนะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับ ก็คือว่าเวลาเราเล่นจบห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ ห้ามลืมกดปุ่มบันทึกนะครับ ถ้าเราไม่ได้บันทึกมันก็จะไม่บันทึกให้นะครับ เราต้องกดบันทึกสิ่งนี้คือห้ามลืมเด็ดขาด ก็จบแล้วครับสำหรับคลิปแนะนำ เล็กๆน้อยๆ ถ้าสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อ เป็นขวัญกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ